พี่ออกไปอีกแล้วพี่
จบแล้วจบแล้ว
ถ้าตกลงเขาไม่ออกใช่ไหมไฟนั้นนะ ไป
เอ้ยแล้วเขาไอ้ลูกบิดเดี๋ยวเขาเราปิดเนี่ยเราออก
อ๋อเขาเราปิด2 คัน
เดี๋ยวพี่เจอผมแน่
ผมออกก็ได้
คืออะไร
ใจเย็นน้องใจเย็นเก็บพี่ไว้คนนึง ทางพี่ยาวเห็นเปล่า
ไปพี่ออย
เอ้เบอร์นี่มาใครเนี่ย
ทางยาวแบบนี้เสร็จผมแน่
ใจเย็นเก็บพี่ไว้ก่อน ไปดิไม่ออกกันนะ
นี่ไงรออยู่รอออก
เอ้า ผมก็จอดแอบแล้วก็ไม่ออกเอาออกก็ได้วะ
รถติดอยู่รอนี้
ผมออกไว้ได้ผมติดพี่ดิ๊กอะ
แล้วทำไมไม่แซงไปเรา
พี่นิกทำให้จราจรติดขัดครับ
ห่างก็ยาวให้พี่มานำอีก
นิกรอคอนเทนต์นะนิกรอคอนเทนต์
รอคอนเทนต์อะไรวันนี้ผมจะไปแจกขิง
นี่รอก่อนดิรอก่อนนี่กำลังจะจัดคอนเทนต์ให้นี่ หัดกลับมาดูก่อน
เอาจะเริ่มที่ไปเลยพี่
เดี๋ยวดิ
เริ่มแล้วครับออก
เร็ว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 เดี๋ยวไม่ทันก่อนออกบริษัทเร็ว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 
บ้าแล้วผมเลี้ยวมานี่แล้วออกมาสะพานแล้ว ไปแดงกันเนี่ย
โอ้ย
อ๋อหางมันนั่น
เรียบร้อย
หน้าเด้งเลย
มันดีด
เกมบ้านเราฝากบอกด้วยนะ
เองกระพริบยังเนี่ยรัก
ยังพี่ น้ำหนักเดิมผม
น้ำหนักเดิมทำไมไหลเป็นน้ำเลย
รัก
ครับพี่
รักดูบิวด้วยนะออกมายังเดี๋ยวบิวมาตบพี่ พี่จะได้ระวังตัวทัน
อ๋อโอเคโอเค
7 เฟรมได้ไหมเนี่ย
เกมก็อัปเดตอะไรไหมครับไปกระตุกบ้างหรือว่ารถ
ปั๊มไหน
ไม่คนมันเยอะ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 
ใครเบรก
30
คนตั้งกี่คน
คน37
30 40
คนมันเยอะเฉยไม่มีอะไรหรอก
เลี้ยวขวา
แล้วถ้ากระตุกก็เป็นที่เน็ตเรา
เขาจอดปั๊มไหนวะ
เขาคงประกาศแต่มั้งเขาอยู่ข้างหน้า
เลี้ยวขวา
อ๋อโอเคพี่ผมกลัวแทงเขาไหม
อ๋อ
ถามปกติดีพี่
มันแกว่งมันเฟิงอะไรไหม
ไม่แกว่งไม่แกว่งไม่แกว่ง แต่เมื่อกี้ตอนแบบโค้งลงแบบเทไปเลยแกว่ง
ออกด้านขวา
เมื่อกี้เห็นผมเห็นมีคนนึงกระตุกตูดผมไปนิดนึง
มาช่วยดันด้วยนะเอาหกล้อมานะวันเนี้ย
จัดไป
ออกขวานาย
ธรรมดา
โอเคโอเค
ใช้ทางออกด้านขวา
รอด
เท่าไหร่กี่ตันนะพี่ลืมดูเลย
ถ้าพี่นิกเอาเข้าโค้งแรงอะอูดสะบัดนิดหน่อย ใส่หน่อย
เดี๋ยวขอดูคนตามหลังบางใครก็ได้จะได้ทำตัวถูก อ้าวโอ้
ต้นพี่ต้น
ภาพประจำตัว
หรือว่าพี่ต้นอยู่ข้างหลัง
ภาพประจำตัวพี่อยู่หลังพี่
คุณนิกอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ข้างหน้าแล้วครับ
จะไปคิงด้วย
อีไม่มีใครออกมาผมจอดอยู่ไม่มีใครแซงผมมาผมก็เลยออกมาเลย
ชื่นเห็นโอมแล้วก็ชื่นใจนะครับ
เรียบร้อยแหกโค้ง
เฮ้ยเครื่องบิน
ชิดขวา
ไปตรงอ่ะ
ใช้ทางออกด้าน
นั่นเด็กใครไปบิดทางอ่ะ
เขาลืม mark map หรือเปล่า
น่าจะลืมมา
ใช้ทางออกด้านขวา
ต้าไปทางต้าเขาเลี้ยวขวาต้า
พี่เบิร์ดครับ
เลี้ยวขวา
เฮ้ยพี่นิกพี่นิกพี่นิก
อะไรเรียกทำไมไม่เคยเรียกเลย
พี่รถมานะข้างหลัง
โอ้โหเกือบแล้วเกียร์
ถนนต้องสองเลนกว่าเลย
ขวาแล้วพี่
โอ้โหพี่นิกตัดมาสองสามเลนเมื่อกี้
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
เป็นสายเลยคิง
ผมก็บอกอยู่วันนี้ผมเอาขี้เถ้ามา
เฮ้ยคิงเร็วจังวะน่ะ เกินไปแล้ว
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ก็ผมบอกพี่แล้ววันนี้ผมเอาขี้เถ้ามา
ใช้ทางออกด้านขวา
สงสัยต้องยกเกียร์
ใครไปนอนอยู่นี่วะเนี่ย
เป็นไรเป็นไร
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ทางออกด้านขวา
เกียร์นี้ไม่ได้เรื่องแล้ว
วิ่งตรงต่อไป
ไม่ได้เกี่ยวกับเกียร์เกี่ยวกับของ
โอ้ ว่าแล้วเกียร์นี้ทำไมมันไม่วิ่ง
ทำไมอ่ะ
เบรกเบรกเบรก
มันเป็นเกียร์ไอ้นี่ขึ้นเขา
รถพี่เบิร์ดที่มีไฟเว้ยในรถอ่ะ
Oh no
ไฟแล้วยิบระยับ
ไปนอนค่ำอ่ะ
ใช่เหรอ
ไฟงานวัดอ่ะมีไฟงานวัดอ่ะ
ใช่เหรอพี่
ไอ้
อ้าว ขายรถบิ๊กหรือความ
รถบิ๊ก
ชิดซ้าย
ผมเองอ่ะ
โอ้โหรักคนไม่ใช่แล้วเนี่ย เองเอาอะไรมากันแน่เนี่ยกระพริบไปแน่เลยเหลือกี่ตันแล้วนะ
มีแต่ขิงก็มีแต่ขิงวันนี้เอาเปล่ามีแต่ขิง
พี่ป๊อปมาเลยพี่ป๊อปมาพี่ป๊อปมาตอนไหนพี่ป๊อป
ระวังผมวาร์ปด้วยแล้วกัน
ระวังระวับนะ
รอมันคือว่าเพื่อคือหน้าผมมา
อะไรนะ
เมื่อกี้ใครไม่รู้จอดอยู่กลางถนนแล้วก็หายไปปึ๊บเลย
อ๋อเองเอากี่ตันมา
ไอ้21ไป
มาตุ้ยมาเร็ว
งานมัน24เนี่ย
ไอ้เกียร์ที่ไอ้ส่งไอ้พี่มันอยู่ตรงไหนวะ
ไม่รู้อยู่ในเช็คมั้ง
หน้าสวนมั้ง
พี่จะเอาเฟืองเร็วหรือมันขึ้นเขาไม่ใช่หรือ
ใช่
โอเค
เฮ้ยพี่ค้าง
เฮ้ย
ค้างผมค้าง
ผมขอแซงขวานะโอมพี่ขอแซงขวานะ
เฮ้ยแจ้แซงโอมได้ไง โอมไม่ยอม
ไงรถ
ผมไม่ยอมโอมไม่ยอม
เรียบร้อย
แจ้ออกขวามาตัดหน้าพี่ก่อน ขวาแจ้ขวามา
ชิดขวา
ดูเนี่ยเฟืองช้าขึ้นพันที่ไหนเนี่ย
อ๋อโอเค
ขวาโค้งหนักพี่โค้งหนักขวาหนักพี่
ใช้ทางออก
ไม่หนักไม่หนักไม่หนัก
ด้านขวา
ไม่ได้แบ
ไม่หนักแต่ผมเข้าป่าไปแล้วพี่แป๊บนึง
โอ้
เลี้ยวซ้ายไปไหนวะอ๋อเลี้ยวซ้ายเข้าไปหาจุด
อู้อู้อู้ประตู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 
ผมเหรอพี่
ผมนี่แหละ
เตรียมเลี้ยวซ้าย
ลอยนะโอมนะ
เพิ่มอีก
พี่เราจะขับแซงไทโรบี้หรือเราขับตามไทโรบี้
ปอนอยู่ไหนปอนอยู่ไหนปอนอยู่ไหน
แจ้เพราะพี่เปิด
อ่ะไม่รู้พี่น่าอยู่ด้านหน้าก่อนเนี่ยตอนนี้เจอสะบัดช่อ
เฮ้ยทำไมกระตุกวะ
พี่เจ้าขิงไปแจกปอน
น่าจะอยู่ด้านหน้าด้านหน้ากว่านี้พี่งั้นเดี๋ยวแซงไปก่อนพี่สะบัดแซงพี่สะบัดช่อไปก่อนก็ได้
แสงนะคุณเบิร์ตรถแรงเป็นตามคนนี้ก่อน
อ๋อบิ๊กทำอะไรนะ
นอนรอนอนรอ
แยกเอาไว้ทำไมล่ะเมื่อกี้
สแกนเนีย V8 ครับสแกนเนีย V8
ลืมมองจอไปคือลืมมองจอ
พี่นิกผมเจอแล้วผมเจอแล้ว อยู่ด้านหน้าเราเนี่ยพี่
นั่นไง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 เขาเข้าปั๊มตรงไหนไอ้
ยังไม่รู้เลยพี่
ไม่เห็นเขา mark ปั๊มเลยเขา mark แค่จุดใจอ่ะ
ใช่ผมไม่รู้เลยพี่
เขาไปประกาศ ตอนเขาเสร็จหรือเปล่า
ใช่ใช่ผมว่าเขาน่าจะประกาศตอนถึงแล้วมั้ง
เขาสองจุดไม่ใช่เหรอเห็น mark ใช่พี่
mark สองจุดแต่ว่าเขาไม่ได้ mark ปั๊มน้ำมันเลยพี่
ตามไปก่อนเลย
มาเข่าล้วนเลยมาเข่าล้วน
ลัก
ทำไม
ไม่ได้มองทาง
บอกว่า
พี่
ไม่ได้มองทาง
ปั๊มน้ำมันหมายเลข8อ่ะ E43 ผมไม่รู้ตรงไหนเหมือนกัน
กระตุก
แจ้กระตุกว่ะแจ้กระตุก
เออ
ขออนุญาตแซงซ้ายนะครับขออนุญาตแซงซ้ายนะขออนุญาตแซงซ้ายครับ
ก็อีกที่หนึ่งบนเขาครับยอดเขา
เดี๋ยวผมเก็บเองเดี๋ยว
แซงขวาแซงแล้วนะครับที่เดียวนะพี่เจ้แล้วก็ไปได้เลยนะไอ้ใครจะแซงเนี่ย
ได้นะครับครับ
ขออนุญาตปาดครับพี่
ไปเลยครับ
นี่
นี่
เไปที
เกือบ ล้อหลังยกเลย
เซฟไปทีนึงเป็นไงล่ะโอ้ดูเข้าโค้งเป็นไง
ขอเสียงพี่ต้นหน่อยพี่ต้นมีคนขอเสียงหน่อย
กรู
นี่พี่จุ้ยเอาซี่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 
จุกรู
จุกรูเอาซี่
รถขึ้นเขาไม่ค่อยไหวเลยอ่ะ
ซีมาซี
ย้อมวิ่งย้อม
ซี
ไอ
ทันกว่า
ฮะ
ทันกว่า
หายไปเลยแล้ว
มาครับ
อะไรพี่ก็อยู่หลังผมนี่
หรือมันต้องรีคอมไหมคุณเหมือน
เป็นไม่ได้
เออกระตุกกระตุก
ไอพี่ไปปรับตั้งค่าเองพี่ตั้งค่าในเกม
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนให้เป็นไฮ
เนี่ยพี่ก็ค่อยกระดึบกระดึบขึ้นมาไม่จอดดีๆเนี่ยแหละแต่ห่างมันพับไง
เทปถอยข้างอุโมงค์ damage 100
โอ้รถขึ้นไม่ได้
จากนั้นใช้ทางออกด้านขวา
โง่ใครเนี่ยแก้วอ่ะ
747
ขวานะขวานะขวานะ
ใช้ทางออกด้านขวา
แต่ชอบมากเลยเมื่อวาน
วิ่งตรงต่อไป
วอนโว่ไม่ใช่ปีโป้
แล้วต้องวนนี่
แก้วบอกว่าขวา
723ครับเป็นปั๊มน้ำมันใช่ไหม723
พี่แป๊บนึง
ครับใครไปทางอ่ะ
ก็เป็นนี่แหละ
ผมเอง
แก้วแก้วด้วย
เดี๋ยวย้อน save ก่อน
งานหยาบ
ชิดซ้าย
ย้อน save เอา
หนังยืด
ย้อน save ผมย้อนรถเลยนี่แหละ
ที่บอกเลยว่าแก้วขวาขวาแล้วก็จะเบรก
พี่เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงดังอยู่ขวาขวาขวาผมก็ผมก็ตรงชิบหาย
เองเห็นไปเห็นในรถพี่
ขวาได้ขวาได้
อะไรพี่
ดูดิดูดิผ้าม่านผ้าม่าน
มองไม่เห็นนะ
นี่ไง
อ้าวโอเว่นยังไง
เดี๋ยวผมรอดูก่อนมีรถมาแล้วใช่ไหม
แวะเข้าจุดพักรถหนึ่งแต่ว่ามันมี2จุด3 จุดเลย
ดี ดีท่อม่าน
อีกจุดหนึ่งอีกจุดหนึ่งบนเขายอด
ทองอะไรเนี่ยพี่
อ๋อ
ไม่รู้
โอเคพี่
อะไรวะ
ผ้าม่านขอบทอง
200
ไม่รู้เหมือนกัน
อ้าวทำไมพี่ช่วยเข้าไปอย่างนั้นน่ะล่ะ
ในรถพี่อ c เซสซอรี่เลยเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยมีไก่ด้วย
ไอ้อยู่จนรักไก่ไง
โอ้ยมีกุญแจครับปอดตรงปอดตังไม่หมดอ่ะ
เส้นทางใหม่
เราพร้อมไงขับรถบรรทุกโถตำรวจเรียกเราก็ยื่นเลย
ตรงต่อไป
นี่ดูดูกระปุกตังค์เลยมีเห็นว่ากระปุกตังค์
โถตังค์เต็มเลยพี่
ไปดูรถพี่จ้อยพี่แจ้แล้วมีแต่ขวดน่ะ
อ้าวมีขิงด้วย
ผมหารถพี่จอ
พี่จอเข้ามา
พี่จ้อ ติดออยมาวันนั้นน่ะ
รถความไหนหวาม
คนใหม่เหรอคนใหม่เหรอพี่จอพี่จอ บิว
มาใหม่พี่มาใหม่
บิวใจเย็นหนู บอกแล้ว บอกแล้วผมไม่รอ รอโหยังสุด
ผมจะให้พี่นิกแซวไอ้นั่นซะหน่อย ไม่เอาดีกว่า
จอดปั๊มพี่
แซว
ปั๊มจอดไหมหรือไม่จอด
แซวไอ้นั่นไงแซวพี่บิวไง
715ครับผม
หลักๆไว้จุดเดียว
ครับพี่
ห้องนี้อยู่ได้กี่คน
ไม่จำกัดพี่
กำลังค้นหาเส้นทางใหม่
จอดปั๊มหน้านะครับ
ไม่จำกัดพี่ไม่จำกัด
รถข้างๆ
มันปรับขึ้นได้
เลี้ยวขวา
มาถึงยังไงห้องวิ่งงาน
ข้างบ้านโดน
อย่างเลี่ยม
ห้องที่อยู่ตอนนี้นะพี่
ใช่ใช่
ไม่จำกัดพี่ไม่จำกัดเพราะผมไม่ได้ตั้งไว้
เป็นร้อยก็ได้ใช่ไหม
ใช่พี่ใช่
ไม่เผื่อไม่น้อยเข้ามา
สุดเกินที่
พี่มันจะเกินหน้าจอผม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรียบร้อยไป
พี่เอาเมียน้อยพี่เข้ามา
จะของานออกกี่ทุ่มออก 3:35 ครับ
หมดแล้ว
จะจอดอีกไหมเนี่ยเหลือ700เนี่ย
จอดแล้วมั้ง
ไม่น่าจอด
ไปดิอีกทำไมคันนั้นไม่ไปอ่ะ
ยังครบยังครบยัง
ออกเลยไหมพี่
ครบแล้วเหรอ
ครบไม่รู้อะ
เจ้าของบ้านครบยังนะดูดิบินดูดิ
น่าจะครบแล้วป่ะพี่
โอ้มีขาย
เดี๋ยว รถพี่เจนติดปะเนี่ย
ออกเลยออกเลยไอออกเลยไอแล้ว
โอเคพี่โอเค
ไอ
ออกแล้วพี่
หลับไป
รีบพุ่งรีบบิวจะล่อพี่อยู่เนี่ย
อ๋อโอเคโอเค
บิวมันจ้องอยู่เนี่ย
ผมลืม
เดี๋ยวพี่เจนออก
ไปแล้ว
บ้านเราเขากำลังออก
บ้านเราออกก่อนไป
เอาชนกันเอง
พี่เบิร์ด พี่ลิศถามว่าโฮมโปรมีขายไหม
โฮมโปร
เข้าไปซื้อที่อีเกียพี่นิด อีเกียมีอยู่พี่
ซื้อที่อีเมียก็ได้
อีเมียอีเมียได้แน่นอนถ้าอีเมียอีเกียไม่มีอีเมียได้แน่นอน แจกกระตุกเลยพี่
พี่เบิร์ดไปแล้ว
มากเลย เนี่ยลองมา เดี๋ยวนี้ เกมไปแล้วเกมไปแล้ว ไปแล้วไปพี่แจ้ออกเลยพี่ ไม่กระตุกเลยพี่กระตุกรถพี่ขยับ เยอะไม่ไป อมไปนะ
เอาชิบหายแล้วท่ออั้น
พี่ไปก่อนเลยพุ่งยาวๆไปก่อนเลย
อู้
เดี๋ยวต่อหลังผมพยายามเหลียงนะครับ
พี่ไปก่อน
อย่าจิ้มตูดนะไม่รู้กระดูก
โอ้โหป้าวีเพจ
เฮ้ยท่ออั้นทำไงวะ
ขึ้นก็ได้
ไม่น่าต้องไปมาแล้ว ท่อเปิดแล้ว
หน้าวะ
โอ้ยพี่ออย
เป็นเรื่อง
ไปโจไปก่อนโจ
โอ้โห
ขอรถคนแก่ไปก่อน
อันนี้เขาชนไงเมื่อกี้
ขอรถคนแก่
แล้วรถผมสะบัดเลยอะ
ไอ้รถใครสะบัดอ่ะ
อย่าแซงนะจ๊ะแจ้
ชะลอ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 
พี่ออยได้ quick save ไหมนะ
ไม่รู้ว่าทันหรือเปล่า
ขอโทษนะพี่เมื่อกี้
หลังชะลอหลังชะลอครับหลังชะลอ
ผมคุมไม่อยู่เมื่อกี้
ข้างหลังชะลอข้างหน้าชะลาแล้ว
ใช่ข้างหลังชะลอเขาเราชะลาแล้วอุ้ย
ชะลอนะครับชะลอ
หลบของบ้านเรามี
บ้านเราวับเลิฟก็วับ
ไม่บ้านเราก็ชนใครมาตรงนี้
ชนเลิฟชนเลิฟเลิฟวับ
ลงมาดีแล้วมัน
ใช่ใช่
ออกไปออกซ้ายออกซ้ายนะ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  ออกซ้ายนะ โอมเบานะโอม
เตรียมตัวเลี้ยวขวานะเตรียมตัวเลี้ยวขวาพี่จุ้ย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 ผมติดกำแพงนะพี่พี่จุ้ย พี่จุ้ยพี่จุ้ยพี่จุ้ย
ขวา จากนั้นใช้ทางออกด้านขวา
ข้างหลังเขาว้าวุ่นอะไรกันวะไอ้
อะไรครับพี่
ข้างหลังเขาว้าวุ่นอะไรกันวะ
อ๋ออันนี้เป็นทีมเราเนี่ยเอาผมคิดว่ามีคนอื่นด้วย
เรียบร้อยเรียบร้อยข้างหลังเรียบร้อย
รักเข้าเบียดพี่จุ้ยพี่จุ้ยมาเบียดพี่ติดกำแพงเมื่อกี้เนี่ยลูดไปเลยอ่ะ
เราก็ต้องหลบรักไง
ต้นครับพี่ต้นครับไปครับ
ครับพี่
ชิดขวา
เบรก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 
ข้างหลังจะรอ
อะไรอีกอะ
มิกว่าไหมอะ
เนี่ยไหนไม่เนี่ยพี่ต้นพี่ต้น
โอ้ยเรียบร้อยเรียบร้อยไปแล้ว
ไปแล้ว
พี่นี่ตกเขา
ตรงนั้นลงไปได้พี่ลงไปเลยลงไปได้เลย
ยังไม่ทันตกเลย
ข้างหน้าผมก็อะไรเนี่ยโอ้โห
พี่ต้นตกเขาตก
ใครเนี่ย
บอกให้เราผมตกแหมตัวเอง
เอ้า พี่บิ๊กเป็นไรอะ
อ๋อผมเหรอ
ใช่ เป็นไรทำท่าอยู่นั่นน่ะ
เรียกคนไหนเรียกใคร
แจ้แจ้
ไม่บ้า ระวังนะระวังนะโหลด save นะ
นี่นิกที่ผ่านอีกแล้วเนี่ย
พี่ต้นเป็นไงล่ะเมื่อกี้นี่ ลงข้างทางเรียบร้อยแล้ว
เวิร์คโค้งข้างหน้าแล้วที่ผมลงอ่ะ
โอ้ยเลยไปแล้วเหรอลงแล้วใช่ไหม
นี่เนี่ยตรงนี้เนี่ยซัดเลยพี่ซัดเลย
อันตราย
อย่าให้ผมแหกออกมา นี่ เดี๋ยวผมชนเลยนี่
เอาอีกแล้ว
แล้ว
อีกแล้ว
พี่จะดันผมออกมาไหมอ่ะ
ไปถึงไหนอ่ะ
ให้พี่กินเลนหน่อย เออพี่กิน
แต่ผมเนี่ยผมปั๊มเพราะผมชนหลักเนี่ยนี่ตุ่มตุ่มตุ่มเนี่ย
เอาละ เดี๋ยวพี่มีช่างภาพตามหลังเก็บภาพไว้ทุกช็อต
อีกกี่กิโลอีก103 กิโลครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่เข้า
พี่เบิร์ด
พี่เบิร์ดเบรกพี่เบิร์ดเบรก
พี่เบิร์ดอย่างฮาเลย
พี่เบิร์ดเบรกเลี้ยวไม่เข้า
รถใครว่าโอนข้างหลังพี่ไม่ได้โอน
พี่แก้วพี่แก้วเบรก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 
ใช่นะโอเคโอเค
เกือบเบรกไม่อยู่
โอ้นิกพี่เดี๋ยวพี่มือไว
คนตุ่มเมื่อกี้ เดี๋ยวไม่เข้า
พี่แก้ว
เบานะเบานะ
ตั้งแต่ไลฟ์สดหลุดเราร่วงบ่อยนะนิกเราอ่ะ
เออ
แต่พี่แก้วเรียบร้อยแล้ว
ไม่วนวัวมาขึ้นเขาอีกพี่จำคำผมไว้
เอาสอนเอาพอด
เอ้า
แล้ววนวัวขึ้นเขานะ
พี่ไม่ชอบขาลง ไหน เพื่อเกียร์ช้าตลอดเพื่อเกียร์
อยู่ตัวเลยพี่
ผมแซงกันนะโอโอ้แซงกันนะโอ
พี่แก้วพี่แก้ว
โอ้แซงกันนะโอโอ้แซงกันนะโอโอ้พี่เบิร์ดเบรกโอ้โอ้พี่เบิร์ดเบรก
พี่แก้วพี่แก้วเป็นอะไรอ่ะ พี่แก้วเป็นอะไรพี่แก้ว
พี่เบิร์ดแบ่งกันแบ่งมั่ง
นี่ไงคนละเลนแล้วนี่ไง เนี่ยล็อกป่าหญ้าแล้ว
โอ้โค้งโค้งอันตรายนี่โค้งโค้งหักศอก
เขาเลย
พี่แก้วเมื่อกี้พี่แก้วเป็นอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เบรกไม่อยู่เบรกไม่อยู่
ใช้ทางออกที่สอง
เขาให้วนอย่างงี้โอ้โหพลาดแล้วพลาดแล้วนี่พลาดแล้ว
บอกแล้วพี่แก้ว
หลบให้พี่ไง
บอกแล้วพี่แก้วอย่าโดนแมลงดิเป็นไงล่ะแหกโค้งมาดิครับ
ไฮโรบินมาถึงแล้วโอ้โหโคตรเร็ว
มาทางนี้โคตรมันเลยเนาะคอนเทนต์เยอะ
มันจะไม่คว่ำหรอกเมื่อกี้ถ้าพี่แจไม่กระตุกอ่ะ
นี่แซงผมไม่ใช่เหรอ
ก็ใช่อะแซงไปปุ๊บพอผมหักเข้าโค้งปุ๊บมันดึงม้วนเลย
อี
เลยเข้าไป เรียบร้อยเลย
โดนบล็อกกิ้งได้
หัวพับ
พี่เบิร์ดว่าอะไร พี่เบิร์ดว่าอะไร
เปล่าเขาจอดบล็อกเลนระวังเขามาดูว่าบล็อกเลนเรียบร้อยนะ เก่งนะ เป็นห่วงเป็นห่วง
อุ้ยรถดับพี่ระวังนะ
แต่นี่ก็ไม่ได้เปิดวอลบอกหรอกว่าเขาโดนบล็อกเลนขวางเลนเลย
3 วันไม่ใช่เหรอ
จอดฝั่งเล่น ว่าเขาจะว่ามีการบล็อก
พี่จุ้ยเหยียบพี่จุ้ยเหยียบ
เรียบร้อย
พี่จุ้ยเหยียบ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 
เหยียบอยู่อะแต่ข้างหน้าช้า
พี่จุ้ยเหยียบพี่จุ้ยเหยียบพี่จุ้ยเหยียบ ข้างหน้าเขารถแรงนะพี่
เหรอ นี่เราแต่งมือเบาๆแล้วเนี่ยมันพุ่งแล้วอ่ะ
เอ้าคนหนึ่งพวกหลุดพวกหลุด
ข้างหลังถอยนะครับพี่
โอ้พี่จุ้ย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 
เอาพี่แก้วไปงั้นนะ
เบรกไม่อยู่มาเร็ว
เรียบร้อยกินเห็บริมทาง
เอาพี่แก้ว พี่แก้วเป็นไรอ่ะ
มาเร็วครับมาเร็วเบรกไม่อยู่
เขาส่งบริษัทผิดบริษัทไป
ใช่
เขาเอาปูนมาทำอะไรเนี่ยในป่า
จะสร้างบ้านไง
อ๋อเขาจะสร้างบ้าน เขาใช้ปูนเยอะขนาดนี้เลยเหรอพี่
เขาจะสร้างปราสาทไหม
คฤหาสน์เททางมาดิแม่เทกัน
มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ปูนมันคือลาย
เอาล่ะ
มันคือธัญพืชเหรอพี่
ผมมาจอดถ่ายรูปนะครับ
คุณนิกนี่มันถอยไม่ได้นี่
ฮะ
สวยแล้ว
ปลูกได้ไงปลูกต้นไม้
มันเลือกตรงได้ไหมอาจารย์
ตรงเนี่ยมันวางตรงปาก
ฮะ เดี๋ยวผมถอยให้เอาไหม
มา
ทางปลูกสัตว์มาก
รถกระดับจังวะ พี่เบิร์ดระวัง
ใช้ไดเกียวดีๆเอาเชือก
แหกโค้งไงแหกโค้งไงแหกโค้ง
พี่ออยจอดไหนพี่
ไม่ดู
นั่นน่ะดิจอดไหนอ่ะ
ทางโคตรเป็นเนินเลยดูล้อ
จอดตรงผมก็ได้ไหม
ตึ๊กตัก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 เลย
ลืมซ่อมรถเลยถอดทาง เป็นของจริงนี่โชคแตกไปแล้ว
รักอยู่ไหนอ่ะ
ฝั่ง
อาจารย์อยู่ตรงไหนที่ส่งงานอ่ะ
ปากทางอ่ะ
ปากทาง แล้วอาจารย์จะถอยไปไหนอ่ะ
ไปส่งเรียบร้อยแล้วได้แล้ว นี่
ไม่ว่าเขาไม่ผ่าน
เออรักอยู่ไหนวะ
ถอยทำไมอ่ะมันก็เดินหน้าเข้าไปเลยดิ
ได้ของพี่ต้องถอย
ฮะ
พี่ทำแบบว่านั้นไปแล้วอ่ะทำแบบอะไรนะ เราต้องเข้าไปถอยอย่างเดียว
เข้าอย่างเดียวเลย
พี่จอด
ถ้าพี่เอาห่างยาวมามันก็ไม่ต้องถอย
อ๋อใช่ใช่
อู้ดูดู
ไม่พ้นนะ
อือหือจนได้นิดเดียวก็ยัง
จุดหมายของคุณ
ติดลบอ่ะดูทรงแล้วอ่ะ
เราจอดไหนอ่ะ
เนี่ยให้มันตามไป
จอดตรงไหน
เนี่ยพี่ ด้านซ้าย
ข้างนอกใช่ไหม
ข้างในพี่ข้างใน ที่จอดมันแคบอ่ะ
พี่นิกขยับรถหน่อยท้ายแถวยาวพี่
อะไรนะพี่
พี่อยู่ข้างบนแล้ว
จอดตรงไหนนะ ใช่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  ฮะ ไม่ใช่พี่ไม่ใช่ตรงผมเลยพี่ ข้างผม